สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาคุยกับดร.ชัยวิทย์ม่วงหมี รองคณบดีคณะวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จ ในเรื่องยอดฮิตที่เป็นกระแสไปทั้งโลกก็คือ เรดบูลจะอยู่อย่างไร กระทิงแดงจะอยู่อย่างไรหลังจากเกิดกระแสต่อต้านในโลกโซเชียลและโลกความจริงบานตะไทย
ครับ
กระทิงแดงรอดยากไหม
มันอยู่ที่การสร้างภาพลักษณ์ของกระทิงแดง
ครับ
ผมบอกเลยว่าอันนี้ก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่คนไทยต้องมามองแล้วล่ะว่าขบวนการไม่ว่าเป็นขบวนการทางด้านกฎหมายหรือว่าขบวนการทางด้านสังคม
ครับ ครับ ครับ
ขบวนการทางด้านกฎหมายก็ว่ากันไป
ครับ
แต่ขบวนการทางสังคมก็อาจจะมีการลงโทษกันบ้าง
ครับ
อย่างเช่นกระทิงแดงตอนนี้ก็ภาพลักษณ์อาจจะไม่ดีเท่าที่ควร
ไม่ดี ครับ
นะครับในการสร้างภาพลักษณ์ของกระทิงแดงก็ต้องใช้ระยะเวลา
ครับ
ผมบอกได้เลยว่าต้องใช้ระยะเวลานิดนึงนะครับ
นิดนึงนิดนึงหรือเป็นปี
ก็อาจจะเลยหรืออาจจะ <laughs> เพราะว่ามากกว่านั้นเพราะว่าผลกระทบทางด้านโซเชียลปัจจุบันนี้แรงมากนะครับ
มากกว่านั้น กระทิงแดงเคยได้รับภาพลักษณ์ดีในทีมในฟอร์มูล่าวัน
ใช่ครับในการสนับสนุนกีฬากระทิงแดงนี่ก็สนับสนุนกีฬาเป็น
ระดับโลกกีฬา extreme นี่บานตะไทย
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
คือเขาได้ภาพลักษณ์ตอนนั้น
ครับผม
แต่พอภาพลักษณ์หลังนี้ออกไปนี่เป็นจากขาวเป็นดำเลย
ใช่ครับก็ถือว่าสังคมไทยก็ต้องมาหันมามองดูว่า
ครับ
สังคมไทยถ้าอยู่อย่างมีความสุขเราจะอยู่อย่างมีความสุขได้อย่างไร
ครับ
อย่างเช่นเราอยู่ร่วมกันนะครับอยู่ภายใต้กฎหมายของไทย
ครับ ครับ
นะคนรวยคนจนอ่ะมันต่างกันแค่ ถ้าคนรวยต่อสู้คนจนอย่างเช่นที่ดินบุกรุกที่ดินอ่ะ
ครับ
คนรวยคนจนอ่ะ คนจนติดคุกตั้งแต่
ออกจากบ้านก้าวจากบ้านแล้ว
ก่อนที่ออกจากบ้านแล้ว คือคนจนไม่มีเงินจ้างทนายดีๆง่ายๆเลย
ครับ ครับ
นะคนรวยสามารถจ้างทนายที่ดีๆ
ครับ
นะคนจนไม่มีเงินไม่มีเงินจะกินข้าวไม่มีเงินจะไปขึ้นศาลแล้วมันแพ้ตั้งแต่อยู่ที่บ้านแล้ว
ครับ อาจารย์มองว่าการที่คนระดับรากหญ้าออกมาด้วยเนี่ย
ครับ
คือเขามองว่าถึงเวลาเอาคืน
ถึงเวลาที่รัฐบาลหรือถึงเวลาที่ขบวนการสังคมต้องมาปรับขบวนการเหลื่อมล้ำอ่ะ
ครับ
นะไม่ว่าจะเป็นกระทรวงหรือไม่ว่าจะเป็นประชาชนต้องร่วมมือกันนะ
ครับ
ความเหลื่อมล้ำสังคมมีมาก
ครับ
นะคนรวยคนจนมันห่างกัน
มันห่างกันไกล
ใช่ครับ นะครับอยากให้ย้อนถึง วิถีชีวิตของชาวบ้านให้พวกเราให้ไปดูกันนะ
ครับ ครับ
วิถีชีวิตชาวบ้านเขาอยู่กันยังไงนะครับ
อาจารย์อดีตสินค้าที่มีแบรนด์และโดนต่อต้านในประเทศไทยเนี่ยมีเยอะไหม
ก็มีบ้างมีบ้างมีเยอะเหมือนกันฮะ
เกิดทั้งจากตัวบริษัทตัวของผู้บริหารผู้เจ้าของบริษัทเองแล้ว
ครับ
ภาพลักษณ์ของดาราที่ไปโฆษณา
ใช่ครับอย่างเช่นดาราที่ไปโฆษณายี่ห้อหนึ่งนะเครื่องดื่มชูกำลัง
ทุก เหมือนกันเป๊ะ
นะ เหมือนกันเป๊ะฮะ
คือดาราต้นแบบไปทำตัวไม่ดี
ไม่ใช่ครับเป็นทำตัวไม่ดีเช่นไปติดยาเสพติดไปทำอะไรต่างๆที่ไม่ดีนะ
ครับ
หรือ บางครั้ง ประเภทพนักงานบริษัท หรือพนักงานนี่ก็สำคัญในการ
เออ พนักงานบริษัทไปทำผิดกฎหมายไปทำกลาง
ใช่ครับ ใช่ครับ
คน
ไม่ว่าจะไปทำอะไรไม่ว่าจะทำกลางไม่ว่าจะในคลิปให้กราบอะไรเท้ากราบอะไรก็แล้วแต่
มีผลต่อสินค้านั้น
มีผลต่อบริษัทมีผลต่อสินค้าเพราะถ้าเกิดผู้บริหารไม่ออกมา ผู้บริหารไม่ออกมาแก้หรือว่าผู้บริหารไม่ออกมาทำยุทธศาสตร์ใหม่ อาจจะเป็นผลกระทบบริษัทระยะยาวได้ ผมเชื่อเลยว่ากระทิงแดงยอดตกแน่ๆ
ยอดตกแน่
แต่จะตกเยอะหรือตกน้อยอยู่ที่ต่างประเทศอาจจะไม่ตกแต่ในประเทศไทยคาดว่า
ๆแล้วทำไมอาจารย์มองว่าต่างประเทศไม่ตก
ต่างประเทศเขาก็มีแบรนด์เขาอยู่แล้วต่างประเทศบางทีเขาไม่สนใจประเทศไม่สนใจในข่าวการเมืองเราหรอก
เออ
เขาสนใจคือเราต้องมองต่างกันนะต่างประเทศ ทุกประเทศต้องรักษาผลประโยชน์ของตัวเองไม่ว่าผู้นำระดับไหน
ครับ
ทุกประเทศเลยนะ
ครับเป็นธรรมดาเขา
เป็นธรรมดา
ต้องรักษา
อเมริกาก็ต้องรักษาผลประโยชน์ของอเมริกา
ครับ
ไทยก็ต้องรักษาผลประโยชน์ของไทยไม่ว่าจะการติดต่อค้าขายสังเกตได้เลยว่า
ครับ
ต้องเอาผลประโยชน์ของตัวเองเป็นที่ตั้ง
ครับ
แต่ถ้าใครเอาผลประโยชน์ของ ชาติไทยหรือว่า ของสังเกตได้
ครับ
ญี่ปุ่นเขารักประเทศตัวเองไหม
ครับรักประเทศตัวเองมาก
ฮะญี่ปุ่นนี่ก็เหมือนกัน สังเกตไหมญี่ปุ่นเขาเวลาเขาผลิตสินค้า ทำไมที่บริษัทเขาไม่มีบริษัทขนาดใหญ่เลย
อ่า
มีบริษัทขนาดเล็กเป็นครอบครัว
ครับ
เป็นคล้ายๆเปิดเป็นครอบครัวเป็นประเภท ธุรกิจอะไรธุรกิจที่แบบเป็น โอท็อปบ้านเราอ่ะ
ครับ
แต่เวลาไปขยายต่างประเทศอ่ะ เป็นบริษัทขนาดใหญ่เลย
อ่า
เขาเจ๊งหรือว่าเขาขาดทุนเขาไม่สนใจ เขากลับประเทศเขา
ครับ
นี่คือความจริงเพราะฉะนั้นต้องหันมามองว่า
ครับ
ภาพลักษณ์เป็นสิ่งสำคัญของธุรกิจ
ทุกธุรกิจ
ทุกธุรกิจไม่ว่าจะเป็นมหาลัยมหาวิทยาลัยหรือว่า
หน่
ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานเอกชน
วยงานราชการก็เหมือนกัน
หน่วยงานราชการนี่สำคัญ
คัน
ถ้าพนักงานหรือว่าพนักงานตัวเองไปทำที่สิ่งที่ไม่ดีจะมีผลกระทบต่อสถาบันนั้นมาก
ต่อหน่วยงานนั้นมากๆเลยว่า
ใช่ครับ
อาจารย์มองว่าพลังของโซเชียลนี่แรงขนาดไหน
ก็แรงไหมแรงเพราะต่อปัจจุบันนี้คนเล่นโซเชียลกันผมว่าเยอะนะ
เยอะเยอะมาก
จากเด็กเด็กกำลังโตเนี่ยผมเห็นสังเกตได้เล่นโซเชียลเยอะมาก
ครับ
แล้วข่าวโซเชียลนี่ก็มันก็ มีทั้งโซเชียลที่ทำขึ้นมาเองทั้งโซเชียลที่เป็นความจริงแต่บางทีการเสนอข่าวหรือว่าการ
ครับ ครับ
ดูข่าวก็ต้องดูด้วยว่าในโซเชียลนั้นน่ะ มันข่าวจริงหรือข่าวหลอกต้องวิเคราะห์หลายๆข่าวแล้วประมวลภาพ
ครับ
อย่างเช่นคุณ TraiThep เนี่ยไปสัมภาษณ์อื่นคุณ
ครับ
TraiThep ก็น่าจะวิเคราะห์ไปเรื่อยๆว่าอันไหนเป็นวิเคราะห์สิ่งที่มีประโยชน์ประเทศไทยไหมอย่างคุณ
ครับ ครับ
TraiThep เนี่ยผมก็ชอบนะ เพราะคุณ TraiThep เนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
เออ
เชื่อผมเชื่อเลยเพราะว่าอะไรรู้ป่ะ
ชมเลยชมเลยชมเลย <laughs> อ่า
คุณ TraiThep ไปสัมภาษณ์ที่ไหนไม่ว่าไปสัมภาษณ์ธุรกิจพระ หรือว่าธุรกิจอะไร ก็คือการท่องเที่ยวทั้งนั้น
ครับ
มันก่อกำเนิดการท่องเที่ยว
อ๋อ
นะครับมันอาจจะเป็นจุดเล็กๆแต่
แต่
ลองผมก็เคย ลองไปสัมภาษณ์ท่านผู้ใหญ่
อ่า
นะท่านก็เป็นจุดเล็กๆนะทุกคนต้องมาช่วยกันนะไม่ว่าจะ
อ๋อครับ ทุกคนเป็นจุดเล็กๆเราพอรวมจุดเล็กๆกลายเป็นจุดใหญ่เอง
ใช่ครับ ใช่ครับ ในประเทศไทยเราอ่ะมาพูดถึงการท่องเที่ยวเลยนะเราต้องสร้างภาพลักษณ์
ครับ ครับ
แต่ละที่ต้องสร้างภาพลักษณ์
ครับ
ไม่ว่าที่ไหน <laughs> มาพูดถึงการท่องเที่ยวได้ยังไง
เดี๋ยว พูดดีแล้วพูดถึงการท่องเที่ยวอาหารที่ไหนขายแพงแป๊บเดียวโดน
โดนครับโดนครับ
อาหารที่ไหนขายแพงอาหารที่ไหนสกปรก
ครับ
พนักงานที่ไหนพูดจา
ไม่ดีครับ
ไม่ดี โดนเกลี้ยงเดี๋ยวนี้
ใช่ครับใช่ครับนะแต่ผมก็ฝากไปนิดนึง ท่องเที่ยวทั่วประเทศอ่ะ มันกระจุกตัวไม่กี
ไม่กี่จังห่วัดไม่กี่จังหวัดเอง
จังหวัดเอง ภาคใต้ก็แถวอ่ะง่ายๆภูเก็ตกระบี่พังงา
ครับ
ภาคเหนือก็เชียงใหม่
ครับ
ภาคตะวันออกอะไรครับที่อะไรครับที่
ระยองพัทยาชลบุรี
พัทยา จริงๆอ่ะอยากให้มีอย่างคุณเตเทพไปสัมภาษณ์ในสิ่งที่
กระจาย
กระจาย
ไปทุกจังหวัด
ไม่จำเป็นต้องวงการพระ
ครับ
ไปวงการอื่นบ้างก็ได้
ครับ
วงการท่องเที่ยววงการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมผมก็อยากให้ท่องเที่ยวหรือวงการการสร้างภาพลักษณ์ให้กับองค์กรอยากให้ไปสัมภาษณ์คนที่เก่งๆหรือคนที
ครับ ครับ
่
อาจารย์
ครับ
ผมไม่ดื่มกระทิงแดง1 ขวด10 บาท มีผลกระทบไหม
อย่างตอนเนี้ยผมก็หนึ่งคนอ่ะผมก็ ผมขับรถผมก็เคยดื่มนะแต่ตอนนี้ผมอาจจะหยุดดื่มไปนิดนึง
อ่า อ่า
อยากให้บริษัทเขาสร้างภาพลักษณ์ขึ้นมาใหม่ นะ
อาจารย์ก็หยุดดื่มคือดื่มยี่ห้อใกล้เคียงกัน
ก็คือผมตรงๆเลยนะเวลาผมขับรถไปต่างจังหวัดผมก็เดี๋ยวถ้าเอ่ยชื่อก็เดี๋ยวไปสนับสนุนเขา
อ่าอ่า อ่า
ฮะผมก็เคยดื่มมั่งขับรถก็เคยดื่มมั่ง
อ่า
นะครับ
แต่ถ้าช่วงนี้นี่งดดื่มหน่อยหนึ่ง
งดดื่มหน่อยนึงฮะ
10 บาทให้บทเรียนเขาได้ไหม
10 บาทสมมติคน1 ล้านคน
ใครว่าพลัง10 บาทไม่มีค่าฟังอาจารย์นิดหนึ่งครับว่า
ครับ สมมติว่ากระทิงแดง
กระทิงแดงขวดละ 10 บาท
1 ล้านคนมีคนดื่มกระทิงแดงสัก50,000 คน
50,000 คน
50,000 คน
10 บาท
10 บาท สมมติวันละ10 บาท
ครับ
ถ้าหยุดดื่มวันละ10 บาททั้งเดือนขาดทุนเท่าไหร่ลองคิดดูแล้วกัน
คือคุณอย่าเห็นว่าเงิน10 บาทไม่มีค่า
ครับ ก็ฝากถึงผู้บริหารกระทิงแดงเลย
ฝากตรงๆเลย
ตรงๆเลยว่า ควรจะสร้างภาพลักษณ์แล้วการอยู่ในสังคมไทยอ่ะเป็นการสังคมที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แล้วการ
อารมณ์อร่วย
ใช่ครับอารมณ์อร่วยครับผมให้อภัย
ให้อภัย ผิดแล้วยอมคนไทยผิดแล้วยอมรับผิดนี่ฮีโร่
คนไทย ใช่ครับคนไทยพร้อมให้อภัยกันทุกคนแหละผมเชื่อได้เลย
ครับ
คนไทยอะลืมง่ายแต่ถ้าคุณมาสร้างภาพลักษณ์ที่ดีคือ บริการสังคมอย่างเช่นคนไทยกำลังเดือดร้อนเรื่องอะไรเข้าไปช่วยเลยนะครับอย่างเช่นแม่น้ำท่วมอย่างเงี้ย
ครับ
เข้าไปทำเขาเรียกว่า CSR นะครับ
ครับ
นะเข้าไปทำเขาเรียกตอบแทนสังคมบ้างนะครับนะ
ครับ
ไม่ว่าวงการไหนถ้าสร้างภาพลักษณ์ที่ดี องค์กรนั้นอ่ะจะเจริญรุ่งเรืองแบบยั่งยืนด้วยตาม
อย่างกับกระทิงแดงนี่สร้างภาพลักษณ์ไว้ นานมาก
ก็
กว่าจะถึงมาเบอร์หนึ่ง
ใช่ครับใช่ครับ
ต้น แต่พังภายในไม่คือ กระทบไม่ภายในไม่กี่นาทีไม่กี่วัน
ก็กระทบฮะเพราะว่ามันคือไอ้เรื่องกฎหมายก็ว่ากันไปนะมันอยู่ที่กระบวนการกฎหมาย
ครับ เราพูดถึงเรื่องภาพสินลักษณ์สินค้าเพื่อไม่ให้บริษัทอื่นโดนตาม
ครับ ครับครับก็หวังว่าประเทศไทยอ่ะมันให้อภัยกันอยู่แล้ว
ครับ
ผมเชื่อได้เลย
ครับ
ก็อยากให้กระทิงแดงหรือว่าอะไรอ่ะออกมาไม่ใช่ว่าเงียบออกมาว่า ตอบปัญหาตอบคำถามเนี่ยตอบคำถามนะเพราะโซเชียลนั้นเป็นคำถามตั้งคำถามไว้นะ
คือถ้าไม่ตอบอย่างเงี้ย เงียบอ้ำอึ้งไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะมีคำถามที่เยอะขึ้นเยอะขึ้น
อย่าอยากให้บริษัทใหญ่ๆอย่ายืนอยู่บนดาว
อ่า
ควรจะลงมาข้างล่างมั่ง ลองมาเดินตลาดบ้างก็ได้ว่าเขาคิดกันยังไง
ครับ
ไม่ว่าทุกธุรกิจนะ
ทุกธุรกิจนะครับ
ครับ ไม่ว่าทุกธุรกิจ ผมเคยอ่านหนังสือที่ต่างชาติผู้บริหารนะ
ครับ
เขาลงไปข้างล่างเลยนะลงไปดูว่าพนักงานเขาทำอะไรกันดูว่าคนเขาอะพูดสินค้าเขาเป็นยังไง
อาจารย์จากกระทิงแดงขอล้ำมาถึงการบินไทยนิดหนึ่ง
อืม ครับ
อาจารย์มองในฐานะ <laughs> สอนการตลาดเนี่ยมองการบินไทยยังไงครับเพราะว่าเมืองไทยไม่มีเครื่องบินของการบินไทยบินไปไหนเลย
เอ่อ การบินไทยนะครับมันก็มีผมดูแล้วมันสะสมกันมานาน
ครับ
ผมเชื่อเลยผู้บริหารชุดที่จะเข้าไปบริหารใหม่ก็หนักใจมาก
ครับ
นะครับ
ไม่รับตำแหน่งนี้สบายกว่าเยอะ
ใช่ครับหนักใจมากครับว่าคือบางทีอ่ะ
<laughs> ครับ
ไม่ว่าการบินไทยไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่
ครับ
ทุกคนไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ ขอแค่5%
ครับ
ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่
ขอแค่ 5%
ขอแค่ 5%ที่จะคืนสู่สังคม
ครับ
หรือพูดง่ายๆเลยไม่ทุจริต 5%พอ
ครับ ครับ
ทุกวงการไม่ว่าวงการราชการหรือวงการอะไรก็แล้วแต่
ไม่ทุจริต5%พอ
พอละ
ประเทศชาติไปไกลกว่านี้
ครับไม่ว่าจะเป็นการ พูดไม่ได้เนาะมันก็
โอเค <laughs> อาจารย์เป็นข้าราชการอยู่อาจารย์ครับ
นะ อืม
เฮ้ยแต่เป็นแสดงความคิดเห็นในนักวิชาการ
ครับก็อยากให้เราอยู่ในสังคมไทยเราก็ ผมก็สอนหนังสืออยู่นะครับก็อยากให้อาจารย์หรือว่าข้าราชการทุกคนนะฮะ คิดถึงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวว่าเราจะทำอะไรหรือว่าเราจะคิดอะไรที่ไม่ดีอ่ะเราก็ขอให้คิดแต่สิ่งดีๆ ทำอะไรตอบแทนสังคมบ้างแล้วก็ อยากเอาคติก็คือสามห่วงสองขึ้นไก่มาใช้ครับ
อะไรนะ
ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงอยากให้พวกเราอยู่อย่างปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะตอนนี้
ครับ ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไม่ใช่หมายถึงว่าต้องทำการเกษตรเท่านั้นทุกธุรกิจ
เพราะว่า ไม่ใช่อ่ะทุกธุรกิจ
คนมาพอพูดถึงเศรษฐกิจพอเพียงทำนาทำสวนทำไร่ทำ
ใช่ครับผมเคยทำวิจัยเกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียงเพราะผมจบปริญญาเอกมาเกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียง
แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ ครับ ครับ ครับ
มาจับกับธุรกิจไม่จำเป็นต้องทำนาไม่ต้องเป็นต้องทำอะไร
ครับ
เอาเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้
ทุกสาขาอาชีพ
ทุกสาขาอาชีพนะครับอยากให้ทุกคนนำน้อมนำนะครับเอาไปใช้
อาจารย์ระหว่างกระทิงแดงกับการบินไทย ภาพลักษณ์ไหนกู้ง่ายกว่า หรือ <laughs> สาหัสทั้งคู่
ผมเชื่อได้เลยว่ากระทิงแดงไม่มีผลกระทบในด้านยอดขายมากแต่การบินไทยจะมีผลกระทบต่อด้าน บัญชี
บานตะทะ
น่าจะน่าบัญชีครับเพราะว่าการบินไทยสะสมมานาน
ครับ
ลองที่การบินไทยไม่จ่าย เขาเรียกจ่ายโบนัส ลองไม่จ่ายสักปีหนึ่ง ลองไม่จ่ายสักปีหนึ่ง
ลองไม่จ่ายนะครับในขณะที่บริษัทอื่นไม่มีโบนัสมานาน
ครับลองไม่จ่ายสักปีหนึ่ง ครับลองไม่จ่ายแล้วก็คือหวังให้พนักงานอ่ะจะทำยังไงให้พนักงานอยู่รอดได้และพนักงานก็ต้องเข้าใจผู้บริหารยุคชุดใหม่ที่เข้าไปด้วยต้องเข้าใจกันทั้งสองฝ่าย ในการออกนโยบายอะไรออกมาก็ขอให้เข้าใจกันทั้งสองฝ่าย
ครับ
ให้พนักงานอยู่ได้
อาจารย์พูดถึงว่าลองไม่จ่ายโบนัสการบินไทยสักปีหนึ่งเนี่ย
ครับ
จะเป็นยังไงขึ้น
<laughs> ลองดู
<laughs> ลองดูลอง
ลองดู
ถ้าใครเจ๋งจริงลองไม่จ่ายสักปีหนึ่งจะอะไรจะเกิดขึ้น
ครับ อือฮึ
เป็นเรื่องที่น่าคิดในขณะที่บริษัทอื่น ไร้โบนัส
ใช่ครับตอนนี้
ไร้บริษัทที่บริษัทอื่นไร้โบนัสมา หลายสิบปี
นักพนักงานประกันบินไทยผมก็ฝากว่าอย่าคิดเรื่องโบนัสเลยไปคิดเรื่องเราจะอยู่ได้ยังไง
ให้รอด
ให้รอดคือถ้าองค์กรอยู่รอดพวกคุณก็อยู่รอด
ครับ
เราจะทำไงให้องค์กรอยู่รอดไม่ใช่ว่าทำเป็นวันๆนะ เราต้องมีอะไรครับเราต้องมีจิต ที่อยากจะทำงาน
ครับ
คิดให้เหมือนวันศุกร์อะทำงานให้เหมือนวันศุกร์อะ อือฮึ
ไม่ใช่ดิเพราะว่าผมทำงานถึงวันเสาร์อาทิตย์เนี่ย <laughs> ทำงานวันศุกร์
อ่ะไม่ เหมือนวันศุกร์ไง ทำงานยังมีความสุขไง
เหมือนวันศุกร์
อย่าไปเครียดอะไรมากแต่ขอให้ทำงานเต็มความสามารถ
ครับ
คือผมเชื่อเลยพนักงานการบินไทยเก่งทุกคน
ครับเก่งมากเก่งทุกคน
เก่งมากทุกคน
ไม่งั้นไม่ขอโบนัสได้ทุกปีหรอก
นะ ครับผมใช่ครับ
ใช่ไหม มันมีจะมีไม่มีไม่กี่บริษัทในโลกนี้
แล้ว ครับ
ที่ได้โบนัสทุกปี
ใช่ครับอือฮึ
แล้วโบนัสเป็นประกันด้วยนะอาจารย์
ครับ
โบนัสที่บริษัทนี้เป็นมีประกันว่าต้องได้กี่ปี
ครับ
คือในขณะที่บริษัทอื่น อยู่กับผลประกอบการมีอย่างนี้ด้วยอาจารย์
การบินไทยเขามีสโลแกนรักคุณเท่าฟ้าใช่ป่ะ
<laughs> ครับ
ก็อยากให้พวกเราก็ พวกเราจริงๆประชาชนก็ต้องสนับสนุนการบินไทยด้วย
ครับ
และการบินไทยก็คือ
ผมจะสนับสนุนได้ไง สายการบินไทยในประเทศไม่มีเครื่องบินให้บินผมจะสนับสนุนได้ไง
ไม่ <laughs>
ผมจะขึ้นเครื่องบินการบินไทยเนี่ย
คือการ
คนไทยจะสนับสนุนการบินไทยได้ไงเพราะการบินไทยไม่มีเครื่องบินให้บินไป
บินไทยก็แตกยอดไป
อ่า
เป็นบริษัทลูกแต่บริษัทลูกก็มีผู้ถือหุ้นจากต่างประเทศเข้ามามันก็
เออ ก็นั่นแหละครับ
<laughs> เราจะทำยังไงให้เราอยู่รอดอย่าง low cost เนี่ย
อ่า
อยากให้การบินไทยเข้ามาวิ่ง
อ่า
ให้มาไม่ใช่มาวิ่งมาบินจริงๆคนต้องการบินการบินไทยเยอะนะ
มาบิน แต่ไม่มี
แต่ไม่มี
คนไทยอยากจะช่วยการบินไทย
ใช่ครับ
แต่ไม่มีเครื่องบินการบินไทยให้บินให้ขึ้น
แต่ ครับแต่ผมเชื่อเลยการบินไทยอ่ะผู้บริหารชุดยุคใหม่เข้าไปเนี่ยน่าจะสร้างภาพลักษณ์ที่ดีเกิดขึ้น
อาจารย์รู้สึกไงว่าสนามบินดอนเมืองไม่มีเครื่องบินของการบินไทยจอด ผมเจอกับตัวเองแล้ว
ผมเพิ่งกลับมาจากที่ใต้เมื่อ2 วันมีนะมีจอดเฉยๆมีจอดเฉยๆเต็มเลย
<laughs> มีจอดเฉยๆไม่มีบิน
แต่ไม่มีบิน มีแอร์เอเชียมีนกแอร์แล้วก็มีอื่น
เขาบินกันคึกคักเลย
คึกคักเลยฮะ
แต่การบินไทยจอดเฉยๆ
นะครับ เชื่อหรือเปล่าช่วงวันหยุดที่ผ่านมาเต็มทุกลำ
แต่ไม่มีเครื่องบินของการบินไทยบิน
ใช่ครับ ผมก็อยากจะให้การบินไทยอ่ะต้องมามองด้วย
ครับ
มองตัวเอง
อ่า
กลับมามองตัวเองก่อน
ครับ
กลับมาดูแลตัวเองก่อนยังไม่ต้องมองคนอื่นหรอก
ครับ
กลับมาดูแลตัวเองกลับมาพัฒนาตัวเองว่าตรงไหนเป็นจุดอ่อนตรงไหนเป็นจุดแข็งจุดอ่อนไอ้จุดแข็งก็พัฒนาให้เป็นแข็งยิ่งขึ้น
ครับ ครับ
ไอ้จุดอ่อนก็คือพัฒนาและหาโอกาส
ครับ
หาโอกาส หาโอกาสทางการตลาดหาโอกาสให้ตัวเอง ให้ได้การบินไทย
อาจารย์รู้สึกยังไงกับว่าการบินไทยเนี่ยไม่สามารถซื้อตั๋วออนไลน์ได้ คือบริษัทอื่นเขาซื้อตั๋วออนไลน์กันนะได้ทุกบริษัท
นี่ไง เขาจะไป 5G อยู่แล้ว
นี่
นี่เขาจะไป 5G อยู่แล้ว
<laughs> นี่ฝากถึงเผื่อคนการบินไทยดูอยู่เผื่อคนการบินไทยอยู่ได้ยินเสียงของเราอยู่
ครับ ที่อื่นทำไมเขาซื้อตั๋วเสร็จจ่ายในเน็ตได้จ่ายในอะไรครับบัตรเครดิตได้
จ่ายทางโทรศัพท์ได้เลย
จ่ายโทรศัพท์ได้เลย
แต่การบินไทย
เน็ตแบงค์ได้จ่ายทางเซเว่นได้จ่ายทางอื่นๆได้แต่ทำไมการบินไทยไม่มีไปคิดไปลองคิดดูนะ <laughs> ไปลองคิดดู
ทำไม่มี ไปลองคิดดูนะครับว่าคือ <laughs> อะไรก่อน
เรามาพูดเรื่องภาพลักษณ์นะ
แม้กระทั่งไม่ใช่การบินไทย รถทัวร์เขายังจ่ายตั๋วเครื่องตั๋วทางออนไลน์ได้
รถทัวร์มีจองตั๋วออนไลน์ได้นะ
จองตั๋วได้จ่ายเงินออนไลน์ได้แต่การบินไทยจองไม่ได้นี่ดิ
นี่เราจะเข้าสู่ยุค 5G
5G แล้ว
นะครับ
ยังทำไม่ได้เป็นฝากถึงผู้บริหารชุดใหม่ของการบินไทยด้วย
ครับ
คนอยากสนับสนุน จากบินการบินไทยแต่ไม่มีเครื่องบินบินไป <laughs> แล้วจะสนับสนุนยังไง
คน คือ ครับ
ให้ไปซื้ออาหารของการบินไทยกินก็จะไปกินได้ไง
ไม่มีวิ่งอ่ะไม่มีบินอ่ะจะไป
แม่ไม่มีบินเขาบอกว่าต้องไปซื้ออาหารของครัวการบินไทย มันก็
การบินไทยอร่อยไหมอาหารก็เคยขึ้นก็อร่อยนะแต่คืออาหารการบินไทยนี่อร่อยที่สุดนะ
อร่อย ครับ
แต่ว่า
ไม่มีโอกาสได้บินเพราะไม่มีได้เครื่องบิน
ไม่มีโอกาส ครับการบินไทยต้องให้โอกาสกับคนไทยด้วยไม่ใช่ให้ชาวต่างชาติอย่างเดียว
เออฮะ <laughs> คนไทยไม่ได้ขึ้นเครื่องบินการบินไทยแล้ว
หนึ่งคือการบินไทย
เออ
ทำไมต้องขึ้นเครื่องบินแพง
เออ
คิดแปลกไหม
เออ
ทำไมต้องค่าตั๋วแพง
เออ
ทำไมต่างประเทศค่าตั๋วถูก
ครับ
ต้องไปดูนะว่า <laughs> ต้องไปดูบริหารจัดการนะฮะ
คืออยากบ่นให้ฟังเฉยๆนะครับเรื่องการบินไทย
บ่นให้ฟังเฉยๆแต่
บ่นเพื่อมีคนได้ยิน เพื่อไม่
<laughs> พูดเรื่องภาพลักษณ์อีก
พวกภาครัฐ
ผมก็อยากให้
การบินไทยยังรักคุณเท่าฟ้าไหมอาจารย์
ก็ รักคุณเท่าฟ้าไหม คนก็ให้โอกาสอยู่นะเพราะหนึ่งคือการบินไทยก็คือเป็นสายการบินแห่งชาติ
สายการบินแห่งชาติ คนไทยการบินไทยคนไทยยังรักคุณเท่าฟ้าอยู่แต่การบินไทยรักตัวเองไหม
ใช่ครับ ต้องไปดูว่าถ้ารักตัวเองก็สามารถทำให้องค์กรอยู่รอดก่อนนะครับไม่ต้องไปคิดค่าโบนัสนะครับ
ครับ
นะฮะ
แค่นี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ